สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกุมและลัคนากุมสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่าง ของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผมเองนะครับผมก็เลยให้พิเศษต้นเดือนกับปลายเดือนปลายเดือนเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่15มิถุนาถึงวันที่25มิถุนาวันที่25มิถุนาเป็นวันสุดท้ายครับ add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อ วันนี้วันที่20แล้วนะครับลงก็ประมาณวันที่21 22ดังนั้นเหลือเวลาอีกแค่ 3-4 วันเท่านั้นรีบเลยครับเพราะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะของการลดให้2ต่อคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2568 ซึ่งมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงแต่มีการ move หรือ transit ของดวงดาวทั้งหมด6ครั้งพูดง่ายๆว่ามันค่อนข้างเยอะก็เลยขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP EP นี้เป็น EP แรกครับใครที่ยังไม่ได้ฟัง EP ไม่ใช่ขอโทษครับถ้าใครฟัง EP แรกแล้วอย่าลืมติดตาม EP ที่2ตามมาด้วยหลังจากครบ12ราศีนะครับ คลิปนี้มี3ดวงคือดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธย้ายนะครับตามลำดับเนาะผู้ที่เกิดราศีกุมดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากุมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกุมตรงนี้ มีดาวราหูกุมหลักแล้วนะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นที่ดาวราหูนี่แหละนะครับดาวประจำตัวเราเนาะ ดาวราหูเนี่ยโคจรย้ายราศีเมื่อเดือนที่แล้วครับคือเดือนพฤษภาก็คือวันที่5เดือน5หรือเรียกว่า วันที่5พฤษภาคม2568นี่แหละนะครับย้ายจากราศีมีนภพกดุมภะหรือการเงินโคจรเข้าทับลัคทับราศีเกิดวันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมาอยู่นี่ไปทั้งหมดปีขอโทษครับปีครึ่งนะครับปีครึ่งนะ ขออภัยที่พูดผิดพูดถูกพอดีตอนนี้ผมรู้สึกไม่ค่อย แค่ได้เหมือนกับไม่สามารถเต็มที่ในเรื่องของสุขภาพนะครับมันยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็เลยอาจจะมีแบบเบลอๆหรือแบบ เมื่อกี้ก็อาจจะชอบสต็อปบ่อยๆเพื่อจะไปจามนะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มีแล้วผมเปิดพัดลมแล้วมันร้อนคือไม่รู้เป็นไรช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าฝนเนี่ยมันร้อนๆอบอ้าวยังไงบอกไม่ถูกคือแบบฝนตกที่จะเย็นนะไม่ร้อนนะครับคือตอนตกก็ทำให้ชื้นใช่ไหมแล้วผมเป็นภูมิแพ้ไงมันก็เลยแบบจามง่ายอะไรแบบเนี้ยพอเปิดพัดลมใส่มันก็จามง่ายจะไม่เปิดก็ร้อนจะเปิดก็หนาวอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ประมาณนี้ครับแล้วผมต้องใช้เสียงเนาะแล้วเป็นภูมิแพ้ครับมันก็เลยทำให้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูดการสื่อสารแล้วก็ การไอการจามอย่างเงี้ยมันนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เป็นอะไรหนักนะมันเป็นภูมิแพ้คือมันไม่หายนะครับไม่ต้องบอกให้ผมพักนะเพราะว่าต่อให้พักก็ไม่หายนะครับเพราะว่ามันเป็นได้ตลอดชีวิตเนาะเพราะว่าเป็นแล้วไม่หายโรคนี้เป็นโรคเรื้อรังนะครับโรครำคาญ โชคดีที่มันไม่รุนแรงแต่ว่ามันเป็นตลอดเลยครับไอ้ต้องบอกไว้ก่อนว่า คลิปไหนที่มันแบบลวนๆเนี่ยรู้สึกว่าผมลวนๆเนี่ยรู้ไว้เลยนะว่า ร่างกายของผมไม่ค่อยแบบ เต็มร้อยอ่ะนั่นแหละต้องบอกแบบนี้นะครับขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าเราหากินกับเสียงแต่ดันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเสียงนี่แหละก็การหายใจอะไรประมาณนี้ก็ต้องขออภัยด้วยทำดีที่สุดแล้วครับโอเค ตั้งใจทำและทำดีที่สุดแล้ว โอเคเรามาเข้าเรื่องราหูกันครับราหู ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีตนุใช่ไหมก็จะหมายถึงว่า ราหูได้ตำแหน่งเกษตรนะครับคำว่าเกษตรหมายถึงอะไรเกษตรหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นของดาวประจำตัวดาวประจำตัวแล้วไง มันหมายถึงอะไรหมายถึง passion ครับดาวราหูคือดาว passion เป็นดาวแห่งความลุ่มหลงความทะเยอทะยานความสุดโต่งนะครับ passion หมายถึงอะไรหมายถึง ว่าความปรารถนาความสิ่งที่อยากจะได้สิ่งที่อยากจะครอบครองนะครับเพราะราหูเป็นตัวแทนของด้านมืดในทางโหราศาสตร์ไทยหมายความว่ามันคือเงาเงาในที่นี้มันไม่ใช่แค่เงาแบบ อะไรนะเงาแบบสุริยคราสจันทคราสอย่างเดียวนะครับมันเกิดขึ้นตรงนั้นก็จริงแต่ตามจริงอ่ะเงาในที่นี้มันหมายถึงเงาของโลกทั้งหมดหมายความว่า เวลาเงาของโลกเนี่ยมันจะคือเราจะทราบเมื่อเงาของโลกไปบังดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เรียกว่าจันทคราสกับสุริยคราสแต่ตามจริงไม่ใช่นะครับโลกของเราเนี่ยมีเงาตลอดเวลาตามจริงดาวทุกดวงมีเงาด้านที่สว่างคือหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะสว่างถูกปะมันก็จะทำให้มีเงาอ่ะทอดยาวขึ้น เอาง่ายๆนะคุณลองเปรียบเทียบดูว่าเอาไฟฉายส่องลูกปิงปองแล้วเรามอง เราอย่ามองด้านตรงนะเพราะถ้าเรามองด้านตรงเราจะมองไม่เห็นเงาแต่ถ้าเรามองเหลือบไปข้างๆสมมติว่า ลูกปิงปองอยู่นี่ เราใช้ไฟฟ้าใช้ ไฟฉายแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเรามามองอยู่ทางเนี้ยมองไปเนี่ยมันจะเห็นลูกปิงปองแล้วมันจะมี เงาทอดยาวไปทางนี้นะครับนั่นแหละเงาเนี้ยแหละคือราหูนะครับต้องเข้าใจว่า ราหูไม่ใช่คลาดอย่างเดียวหมายถึงเกิดคลาดอย่างเดียวแต่มันเกิดเงาขึ้นตลอดเวลาเพราะว่าด้านที่สว่างกับด้านที่มืดมันจะมีตลอดเวลาเหมือนกลางวันกลางคืนนั่นแหละครับพูดง่ายๆด้านซีกโลกที่อยู่ทางออกจากดวงอาทิตย์มันก็จะมืดถูกป่ะครับ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะสว่างพูดง่ายๆด้านมืดนั่นแหละคือเงาที่สะท้อนออกไปในอวกาศในจักรวาลเนี่ยยาวนับ ไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่แสงมันจะไปสุดที่ไหนเอาเป็นว่ามันไปยิ่งแสงสว่างของดวงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามามากเท่าไหร่ แสงสว่างก็ยิ่งไกลไปมากขึ้นเท่านั้นเพราะจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดถูกป่ะครับมันก็จะไกลมากเลย พูดง่ายๆก็ไปเปรียบเทียบกับลูกปิงปองที่มีไฟฉายส่องแล้วกันแล้วจะเข้าใจเลยนี่แหละคือกระบวนการของทางเกิดของ แสงที่ส่องมาถึงโลกอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นแหละทำนองนั้นนะครับแต่ว่าโลกเราอ่ะอาจจะไปรับทางด้านแสงมืดก็จะเป็นคลาดก็จะเกิดการหมายถึงเกิดคลาดนะครับไม่ใช่หมายถึงคลาดนะเกิดคลาดหมายถึงสุริยปราคากับสุริปราคาสุริยปราคากับจันทรุปราคานั่นแหละครับแต่ถ้าปกติมันไม่เกิดมันก็จะหมายถึงเงาเนี่ยอาจจะไปทอดยาวไปทับดาวดวงอื่นก็มีเยอะแยะเขาเรียกว่าดาวดับกันมันก็มีนะครับหมายถึงดาวชิดกันสนิทองศาอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลทางโหราศาสตร์มันมีหมดครับแต่เราแค่ไม่ได้รับรู้หรือบางคนเรียนอาจจะยังไม่ถึงขั้นลึกก็เลยยังไม่เข้าใจคือเราต้องศึกษาดาราศาสตร์ด้วยเราถึงจะเข้าใจมันจะทำให้เราเก็ตง่ายแต่ถ้าเราไม่เข้าใจดาราศาสตร์เลยอ่ะ ต่อให้เรียนโหราศาสตร์เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับเราจะเข้าใจแค่การพยากรณ์แต่เราจะไม่เข้าใจความเป็นจริงและอธิบายให้ลึกซึ้งเนี่ยไม่เป็นนะครับอันนี้เราต้องลึกซึ้งเรื่องของดาราศาสตร์ด้วยอย่างผมชอบวิชาดาราศาสตร์มาตั้งแต่ตอนจำได้เลยว่าตอนนั้นอาจารย์เอามาให้ดูตอนประมาณป .4 ป .5 ป .6 นี่แหละคือผมชอบมากเรื่องดวงดาวตอนแรกเนี่ยผมจำดาวได้ทุกดวงตอนเด็กๆตอนรู้ใหม่ๆคือแบบ เป็นอะไรที่แบบมันว้าวมากคือผมไปชอบเรียนอะไรที่มันไกลตัวไม่ชอบอะไรที่เรียนที่ใกล้ตัวนะครับชอบดวงดาวชอบพวกธรณีวิทยาอะไรแบบเนี้ยชอบมันมีของเก่ามาก่อนผมจึงมาอยู่จุดนี้ได้แล้วก็เข้าใจอะไรหลายๆสิ่งนะครับพวกธาตุพวกอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจเนาะแต่ผมไม่ค่อยเข้าใจอยู่อย่างเดียวคือสมัยก่อนผมไม่ชอบต้นไม้ไม่ชอบต้นไม้แต่เดี๋ยวนี้ชอบต้นไม้แต่ก่อนไม่ชอบต้นไม้เพราะว่ามันเหมือนกับเราดูแลมันไม่ได้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นเด็กเราไม่สามารถที่จะดูแลใครได้ฉันเป็นผู้ถูกดูแลแต่ไม่ใช่ผู้ดูแลไงมันก็เลยทำให้ไม่อินนะครับต้นไม้ไม่ชอบเลยสีเขียวอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันรู้สึกว่ามันเขียวอือๆยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าพอโตขึ้นมามันเป็นที่พักสายตามันเป็นที่ร่มรื่นมันเป็นที่แบบและสีเขียวเป็นสีประจำที่ดีสำหรับผมด้วยเนี่ยขนาดเนี้ยผมก็ใส่เสื้อสีเขียวนะ แต่ไม่เขียวเขียวแบบเขียว เขียวปื๋ออะไรแบบนั้นนะเขียวแบบออกเขียวอ่ะนั่นแหละประมาณนั้น ผมว่าสีเขียวก็เป็นสี ที่โอเคนะมันพักอย่างห้องผมก็เป็นสีเขียวอ่อนๆอ่อนมากแต่มันออกเป็นสีเขียวมันก็ทำให้คือผมรู้ไงว่าโชคลาภผมเป็นสีเขียวผมก็เลยต้องเอาสีเขียวนะครับอันนี้เป็นทางจีนนะไม่ใช่ทางไทย ก็เอาเป็นว่าก็เลย ชอบ สีเขียวแล้วก็พยายามมีสีเขียวในชีวิตเยอะๆนะครับประมาณนี้เราจะได้ ดีหน่อยเพราะดวงบางคนดวงไม่ค่อยดีดังนั้นก็ต้องเอาสีมาเสริมสีเนี่ยเสริมง่ายที่สุดแต่ ไม่ใช่ สีทักษะก็ยังพอได้นะครับแต่ไม่ค่อยอยากให้เน้นหรอกอยากให้เน้นทางธาตุในฮวงจุ้ยมากกว่าเพราะว่าฮวงจุ้ยเป็นตัวแก้แต่ทักษะไม่ได้เป็นตัวแก้นะครับทักษะเป็นตัวอาจจะเป็นตัวแก้แต่ไม่ใช่แก้ถูกจุดเข้าใจไหมครับแก้ได้แต่แก้แบบกว้างมากเลยแต่ไม่ใช่แก้ถูกจุดเพราะเรายังไม่รู้ว่าดวงชะตาของเราเนี่ยสีไหนคือมันต้องเปลี่ยนทุกปีพูดง่ายๆถ้าเป็นสีประจำตัวมันก็พอได้แต่มันกว้างแต่ถ้าเป็นของจีนเนี่ยมันจะแคบลงมานะครับประมาณนี้ ทีนี้ คือฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์แก้พูดง่ายๆแต่ทักษะไม่ใช่ศาสตร์คือจะบอกว่าศาสตร์แก้ไหมก็ใช่กึ่งพยากรณ์ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูที่ดาวราหูใช่ไหมราหูเป็นเกษตรมี passion เอา passion ตัวเองเนี่ยไป เขาเรียกอะไร ไปพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เกิด จุดที่มันไปต่อได้เรื่อยๆคือความต่อเนื่องเพราะว่าราหูหมายถึงความแบบสุดโต่งใช่ไหมมันก็หมายถึงว่าความต่อเนื่องแบบ ไปสุดๆเลยอะไปสุดทางหมายถึงว่าระหว่างทางเดินไปให้สุดเนี่ยเราห้ามหมดกำลังใจห้ามท้อใจนะเพราะว่าราหูคือความสุดโต่งหมายถึงถ้ามีความสุดโต่งแล้วอะมันไปถึงแน่นอนแต่ถ้าไม่มีราหูอะมันจะพักระหว่างทางมันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันขอพักแล้วกัน พักไปพักมาไม่เอาละไม่ทำละจบนะครับสบายพักแล้วสบายเพราะว่าถ้าไปต่อมันเหนื่อยอย่างเงี้ยก็ไม่ทำอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยราหูคือ passion ทำให้ไปสุดทางทำให้มันไปถึงเป้าหมายให้ได้นั่นแหละอันเนี้ยเต็มตัวตั้งเป้าหมายไว้ go ให้ไกลไปให้ถึงนะครับทีนี้เราไปต่อที่ดาวอาทิตย์ขอโทษดาวศุกร์ดวงแรกย้ายในเดือนกรกฎาคมก็สู่ราศีพฤษภวันที่2กรกฎาคม68คือตอนนี้ผมอาจจะดูรนนิดนึงเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดนะครับคือผมยังค่อนข้างโดนกดดันเรื่องเวลาก็เลยต้องรีบพูดหลายคนบอกว่าไม่เป็นไรชิวๆโนไม่ได้ครับเพราะว่าทุกอย่างมันถูก fix ไว้แล้วนะครับ เพราะว่ากิจกรรมระหว่างวันเนี่ยผมตั้งล็อกเวลาไว้แล้วมันจะเกินมากไปไม่ได้เกินได้นิดหน่อยแต่เกินมากไปไม่ได้นะครับทีนี้ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเกษตรถูกป่ะครับวันที่2กรกฎาคม68เนาะออกจากราศีเมษไปพฤษภนะอยู่ในเดือนพันธุสร้างความเข้มแข็งความมั่นคงให้เกณฑ์ลัคนาตัวเนี้ยมีทั้งเกษตรสองดวงละและอยู่ในเกณฑ์ลัคนาซึ่งจะทำให้เกณฑ์ลัคนาเนี่ยหมุนไปในทิศที่ดีครับเพราะว่าความมั่นคงนี้จะทำให้ความเสถียรของเราเกิดขึ้นในชีวิตของเราในช่วงนี้แต่ คุณดู ความมั่นคงเกษตรทั้งสองเรือนนี้เป็นอะไรที่ไม่มั่นคงเรียกว่าย้อนแย้งนิดหนึ่งคือดาวราหูเป็นเกษตรในราศีธาตุลม กลางธาตุธาตุลมกลางธาตุ คือความเสถียรของลมลมคืออะไรครับลมธรรมชาติของลมคือการเปลี่ยนทิศหมายถึงว่า เข้ามาแล้วก็ออกไปเหมือนกับว่าลมมันคือผ่านน่ะผ่านมาผ่านมาแล้วผ่านไปลมคือความไม่เสถียรแต่พอมันเป็นตำแหน่งเสถียรคือราศีกุมกลางธาตุคือลมเสถียรลมเสถียรคือลมที่มันพัดตลอดเวลาไม่หยุดไม่หย่อนเรียกว่าลมพายุที่เกิดอย่างเช่นเฮอริเคนไต้ฝุ่นที่มันกำลังพัดอยู่มันยังไม่หยุด มันจะไม่มีวันหยุดนะครับอันนี้หมายถึงความไม่หยุดหย่อนแต่มันคือความย้อนแย้งที่ความเสถียรในความไม่เสถียรอย่าลืมว่าทอร์นาโดพัดจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งแต่เกิดความรุนแรงที่เปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงคือเอาพูดตรงๆง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือราหูไปเกษตรในราศีกุมคือการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเกิดความมั่นคงในภายหลังโอเคนะนี่คือคำพยากรณ์ของดาวราหูเป็นเกษตรเราต้องแปลแบบนี้นะครับในความไม่เสถียรมีความเสถียรในความเสถียรมีความไม่เสถียรแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงและจะเกิดความมั่นคงภายหลังครับทีนี้ดาวมฤตยูที่ดาวศุกร์ไปกุมด้วยเนี่ยก็เกิดความพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนเช่นเดียวกันอยู่ในความมั่นคง ตำแหน่งของความมั่นคงของพื้นชะตาเราก็คือภพพันธุภพพันธุคือรากฐานความมั่นคงครับพอดีมีดาวมฤตยูเข้ามา7ปีเกิดความสั่นคลอนและคนราศีกุมแปลว่าอะไรมันจะแปลว่ามฤตยูในเดือนพันธุจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยไม่แน่ไม่นอน มฤตยูเนี่ยคล้ายๆกับไพ่เดอะฟูครับพอมาอยู่ในเดือนพันธุแปลว่าเหมือนคนไร้บ้านนะครับเหมือนกับคนที่ต้องเดินทางพเนจรไปเรื่อยแต่ The Fool ไม่ได้หมายถึงไม่มีบ้านนะมีบ้านแต่เขาอาจจะไม่กลับบ้านแต่เขาชอบเดินทางท่องเที่ยวชอบเปลี่ยนแปลงดังนั้นมฤตยูในเดือนพันธุจึงมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่หลับที่นอนคนจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แหละมฤตยูเปลี่ยนให้เลยนะครับคุณจะชอบหรือเปล่าไม่รู้ มฤตยูไม่เคยสนใจแต่ฉันจะเปลี่ยนตลอดเวลาก็คือย้ายไปเรื่อยเลยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเลยภายใน7ปีนี้คุณจะไม่หยุดไม่หย่อนในการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หลับนอนสังเกตดูได้เลยว่า7ปีนี้มันประมาณ4ปีละเหลืออีกประมาณ3ปีบางคนอาจไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า พื้นดวงชะตาของคุณเนี่ยมีดาวอะไรอยู่นะครับ ต้องกลับไปดูพื้นดวงชะตาด้วยนะเป็นตัวเปรียบเทียบอันนี้เป็นแค่การดูครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งคือพื้นของชะตาของเราเนี่ยมาประกอบกันอ่านกระทบกันโอ้อย่าคิดว่าอ่านง่ายแบบนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดที่เราที่ผมพยากรณ์ตรงนี้นะครับตามจริงดูส่วนตัวเนี่ยมันต้องกระทบแบบดาว คือแบบ อีกครึ่งหนึ่งที่มันยังต้องพูดถึงอ่ะมันยังไม่พูดถึงเลยอ่ะในจุดเนี้ยแต่ว่าในการดูดวงส่วนตัวมันคือการกระทบกันของพื้นดวงในกับพื้นดวงนอกมันอ่านยากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าโหราศาสตร์จะดูง่ายขนาดนี้บางคนบอกว่าโอ้ได้เงินง่ายเนาะดูแค่นี้เองตามจริงไม่ใช่ครับเวลาดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันกระทบกันโอ้โหวุ่นวายเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมก็พยากรณ์มา 7-8 ปีแล้วนะ ดังนั้นก็ไม่ได้น้อยๆนะครับ 6-7 ปี 6-7 ปีกำลังจะ 7-8 ปี ภายในสิ้นปีนี้แหละนะครับอีกครึ่งปีเนี่ยก็จะครบ 7-8 ปีละช่องหนึ่ง7ปีช่องหนึ่ง8ปีนะครับก็ต้องเข้าใจว่ามันมีสะสมมาเยอะแล้วมันก็เข้าใจไม่ได้ยากสำหรับผมนะครับไม่ได้มาอวดไม่ได้ขิงแต่แค่บอกว่ามันก็ไม่ได้ยากสำหรับคนที่เข้าใจนะครับทีนี้ เรามาดูกันต่อที่ดาวศุกร์ไปเกษตรในเดือนพันธุจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราแต่มีความไม่เสถียรก็แปลว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดความมั่นคงภายหลังนะอะไรเงี้ยแล้วดาวศุภะเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยมันคือเรือนศุภะศุภะนี่แปลว่าการใช้ชีวิตยังต่างถิ่นแดนไกลพอไปเจอมฤตยูคือการพลิกผันแปลว่าเราอาจจะต้องได้ไปใช้ชีวิตยังต่างถิ่นอาจจะได้ไปพักค้างอ้างแรมยังโรงแรมหรูดาวศุกร์ไปเกษตรมาจากเรือนศุภะโรงแรมหรูได้ไปพักโรงแรมได้ไปพัก สิ่งที่มันหรูหราฟู่ฟ้านะครับหมายถึงท่องเที่ยวนั่นแหละไปท่องเที่ยวเพื่อความสุขใจสบายใจก็เป็นไปได้เพราะราหูมัน passion เยอะมันก็หมายถึงว่าฉันอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นฉันยังไม่เคยทำอะไรฉันจะทำหมดเลยเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงทาง ที่อยู่หลับนอนจึงหมายถึงไปพักค้างอ้างแรมที่ยังสวยๆรีสอร์ทอย่างเงี้ยคือไปท่องไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่หน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับมันก็คงไม่ได้ไปเที่ยวหรอกแต่หมายความว่าอาจจะหมายถึงการไป ไปทำงานเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานแล้วก็มีการไปพักค้างอ้างแรมอะไรประมาณนี้เพราะมันเล็งการงานไงนี่เห็นไหมการงานมันเล็งไปที่ภพพันธุก็หมายถึงเรื่องงานทำให้เปลี่ยนแปลงเรื่องของสถานที่การอยู่หลับนอนนะครับโอเคต่อไปดาวอาทิตย์ดวงที่2เข้าสู่ราศีกรกฎวันที่17กรกฎาคม68ครับ อาทิตย์ย้ายจากเรือนปัตตานีเข้าสู่เรือนอริอันนี้ต้องระวังเพราะปัตตานีอริปัตตานีอริคือการเซ็นสัญญาแล้วเกิดปัญหาหรือเรียกว่าความยุ่งยากก่อนความยุ่งยากนี้จะแปลว่าการย้ายถิ่นที่อยู่ของเราอาจจะมีความยุ่งยากเกิดขึ้นในการวิ่งเต้น ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตำแหน่งมหาจักรหมายถึงการวิ่งเต้น ไม่อยู่กับที่พอดี ก็หมายถึงการแก้ดวงที่จะไม่มีปัญหาอะไรมันจะไปยุ่งวุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงเดินทางแต่ถ้าคุณอยู่นิ่งๆคุณจะเกิดปัญหาแล้วครับปัตตนิอริจึงหมายถึงจะมีคู่กรณีเกิดขึ้นคู่กรณีนี้อาจจะหมายถึงการซื้อขายเซ็นสัญญาเกี่ยวข้องกับอสังหาได้ด้วยนะครับปัญหาก็คือปัตตนิอริและมีเกณฑ์คดีความเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้น 100% แต่มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะอะไร คู่กรณีไปตกอริอริคือคดีความเกิดคู่กรณีเกิดคดีความนะครับแล้วดาวพุธเนี่ยอยู่วันที่17กับ18ด้วย2วันนี้ต้องระมัดระวังการเกิดคดีความง่ายมากเพราะดาวพุธตกตำแหน่งอริคือปากเสียอาจจะมีการฟ้องร้องปิ่นประมาทหมายถึงว่าการ มันพอมันมีปัญหาปุ๊บมันก็มีการด่าทอกันมีการเขาเรียกว่าวิวาทะนะครับเกิดวิวาทะเสร็จมีอาทิตย์กับพุธคือการเซ็นสัญญาปัญหากับเรื่องของการเซ็นสัญญา การเซ็นสัญญามีภัยเป็นโทษก็อาจจะนำความเสื่อมมาสู่ตัวเรานะครับในเรื่องของดาวอาทิตย์กับดาวพุธอยู่ในเดือนอริ2วันก็คือ17กับ18พอ19ดาวพุธย้ายถอยหลังกลับไปวันที่19พฤษภาคม68กรกฎาคม68ใช่ไหมครับถอยหลังในเดือนมิถุนโอเคก็ดีขึ้นแต่ดาวพุธถอยก็มีความหมายที่เสียนิดหน่อยแล้วก็อยู่ในเดือนเกษตรก็มีข้อดีในเดือนปุตตะเพราะได้ตำแหน่งตรีโกณลัคนานะครับมันหมายถึงอะไรดาวพุธถอยหลังในเดือนปุตตะแปลว่าคุณมีเกณฑ์จะได้สิ่งใหม่ๆจะทำสิ่งใหม่ๆจะมีการพูดจาสื่อสารและก็แพลนเกี่ยวข้องกับ เซ็นสัญญาอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องกับการ อะไรใหม่ๆนะครับใหม่ๆในที่นี้อันนี้แปลได้แค่ดาวพุธนะเพราะว่าศุกร์ พฤหัสเกตเนี่ยเดี๋ยวไปพูดกันในคลิปหน้านะครับ EP ที่2 EP นี้ถึงแค่ดาวพุธย้ายเนาะก็หมายความว่าความยืดเยื้อยาวนานในการเซ็นสัญญาอาจจะยังมาทำให้เกิดความวุ่นวาย การพูดการสื่อสารแล้วอาจจะตกปากรับคำแล้วมันเกิดความยืดเยื้อเกิดความแบบต้องเคลียร์กันต้องพูดจาให้ชัดเจนพูดจาเคลียร์พูดจาให้เข้าใจกันแล้วมันจะจบด้วยดีแต่ถ้าคุณพูดจาแบบค้างๆคาๆให้คนไม่เข้าใจอย่างเงี้ยมันก็เกิดการฟ้องร้องกันได้คิดว่าโกงคิดว่ามีปัญหาก็อาจจะนำพาไปสู่การฟ้องร้องคดีความเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับดังนั้นทำอะไรให้ชัดเจนเข้าไว้หลังจากวันที่19กรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะดาวพุธมันถอยนะครับประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามบริจาคการช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ